มันเข้ากับชีวิตของคนไทยทั้งประเทศในยามนี้ ไม่ว่าจะเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อหลากสี ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ ทุกคนก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ก็บทบาทลีลาแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นไพร่เป็นผู้ดี เป็นเศรษฐีเป็นยาจกเป็นวณิพกพเนจร ก็เกิดมาต้องตาย ตายไหมครับพี่น้อง ไพร่ตายได้ คนชั้นสูงคนมีสถานะทางสังคมปกครองประเทศชาติบ้านเมืองก็ตายได้ไหมครับ ตายได้เหมือนกัน เพลงโลกนี้คือละครมันเป็นเพลงอมตะเก่าแก่แล้วร้องเมื่อไหร่ก็ได้แง่คิด แต่ก็ได้แต่แง่คิดนะครับเพราะว่าคนบางทีขณะกำลังหน้ามืดตามัวนี่มันคิดอะไรไม่ออก ยิ่งมันมือเปื้อนเลือดมันคิดจะปราบคน มันก็จะกล่าวหาว่าคนอื่นเป็นผู้ก่อการร้ายหมด พวกมันก็เป็นผู้ก่อการดีฝ่ายเดียว นะครับ หน้ามืดตามัว วันนี้ผมก็คงจะเอาข่าวสารต่างๆมา ให้พี่น้องได้ชมได้ฟังได้ดูนะครับว่าสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์วันนี้เขาพูดถึงเราว่าอย่างไรบ้างพูดถึงการ ขับเคลื่อนของคนเสื้อแดง พูดถึงทหารพูดถึงรัฐบาล ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ก็จะพยายาม ไม่ให้มันยืดเยื้อมากนะครับเพราะว่าหนังสือพิมพ์มันเยอะหลายฉบับ โดยทั่วไปนี่ข่าวที่ นำเสนอในหน้าหนึ่งก็จะมีลักษณะ คล้ายๆกัน ก็คือจะพูดถึงการที่จะ ระดมพลครั้งใหญ่ ของนปช.แดงทั้งแผ่นดินในวันที่ 20 เมษายน ก็คือวันอังคารหรือวันพรุ่งนี้ ที่จะมาถึง ก็เป็นเรื่องที่หนังสือพิมพ์ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นการให้ความสนใจ กับเรื่องของ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่ประกาศว่าจะ นัดชุมนุมใหญ่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าสื่อฉบับไหนจะเน้นข่าวอะไรนะครับ มาดูกันที่หนังสือพิมพ์ ข่าวสดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข่าวสดวันนี้ก็พาดหัวว่าแดงระดม 200,000 บุก 20 เมษา สอช.คุมตึกสูงนะครับ ก็มองเห็นบ้างไหมล่ะสอช.บนตึกสูงนี่ เห็นบ้างไหมครับ ชอบมาเวลาไหนครับบนตึกสูงนี่ ปรากฏตัวเวลาค่ำใช่ไหมครับ อ๋อกลางวันเห็นบ้างไหมครับ ทำไมไม่เห็น มันกลัวแดดเหรอ กลัวพวกเรากลัวแดดร้อนผมว่าเขากลัวแดดร้อนไม่กล้ายืนแบบพวกเรา พอเย็นๆแล้วก็จะมาโผล่ นะ ก็นี่เป็นพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ข่าวสด บอกว่า แกนนำนปช.ประกาศแล้วจะเคลื่อนม็อบครั้งใหญ่ 20 เมษายนอยู่ระหว่างระดมคนจากต่างจังหวัดให้ได้ถึง 200,000 โอ้โห ถ้ามา 200,000 นี่มันจะเป็นยังไงครับพี่น้อง บวกกับคนกรุงเทพอีก 200,000 มันจะเป็นยังไงครับนี่ ฮะ พี่น้องก็ไม่ต้องไปมองหรอกครับแสบหูแสบตา มองไปก็ไม่เห็นอะไรหรอกครับตอนนี้ มีคอลัมน์หนึ่งที่ผมอยากจะเอามาอ่านให้ฟังนะครับ เป็นคอลัมน์ หน้า6นี่ นะครับ ของ ข้อเขียนที่บอกว่า จากกรณีคอมมิวนิสต์ถึงข้อหาผู้ก่อการร้าย คือตอนนี้นี่คนเสื้อแดงถูกข้อหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายแล้ว ตอนแรกๆก็บอกว่า คนเสื้อแดงคือผู้บริสุทธิ์ แต่ว่ามี ผู้ก่อการร้ายเข้ามาแทรกแซงตอนแรกๆพูดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่พูดแล้วว่า คนเสื้อแดงก็เป็นผู้ก่อการร้ายนั่นเอง หนังสือพิมพ์ข่าวสดได้เขียนอย่างนี้นะครับว่า มีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก ในการโยนข้อกล่าวหาในเรื่องผู้ก่อการร้าย เป็นความละเอียดอ่อนเหมือนกับในกาลอดีตมีการกล่าวหากันในเรื่องคอมมิวนิสต์ เรื่องคอมมิวนิสต์นั้นกระทำกันภายใต้ข้อกฎหมายว่าด้วยคอมมิวนิสต์พ.ศ. 2495 ซึ่งวันนี้กฎหมายฉบับนี้ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ เรื่องผู้ก่อการร้ายที่กำลังคึกคักเป็นอย่างมากดำเนินไปภายใต้พรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 ที่ว่าละเอียดอ่อนเพราะว่าต้องดำเนินไปอย่างมีพยานหลักฐานและข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหาอย่างเป็นองค์คณะรวมๆไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหาอย่างเป็นปัจเจกเป็นรายๆไป เรื่องอย่างนี้ พูดพล่อยไม่ได้อย่างเด็ดขาด เพราะไม่เพียงแต่ส่งผลให้ผู้ถูกกล่าวหา ต้องติดคุกเท่านั้น หากแต่ยังนำไปสู่ความโน้มเอียงที่จะให้การสนับสนุนการปราบปรามอย่างรุนแรงกระทั่งมีการเสียชีวิต เรื่องของชีวิตจะเอามาล้อเล่นไม่ได้ เมืองไทยเคยมีบทเรียนในเรื่องการปราบปรามคอมมิวนิสต์มาแล้วยาวนานพอสมควร บุคคลระดับรัฐมนตรีอย่างนายชวนหลีกภัย อย่างนายสุรินทร์มาสดิต อย่างนายดำรงรัฐพิพัฒน์ ก็เคยถูกป้ายสีว่าเป็นแดงเป็นคอมมิวนิสต์มาแล้ว บุคคลระดับปลัดกระทรวงอย่างนายอนันต์ปันยารชุน ก็เคยถูกป้ายสีว่าเป็นแดงเป็นคอมมิวนิสต์มาแล้ว หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ ก็เคยรายงานข่าวในทำนองกล่าวหานายไกรศักดิ์ชุนหวัน อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ปรีชาเปี่ยมพงศารอาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในทำนองฉวดเฉียดกับการเป็นคอมมิวนิสต์มาแล้ว และถูกฟ้องกระทั่งศาลตัดสินให้มีความผิดมาแล้ว คนอย่างนายชวนหลีกภัย ต่อมาก็เป็นนายกรัฐมนตรีถึง2 สมัย คนอย่างนายอนันต์ปันยารชุน ต่อมาก็เป็นนายกรัฐมนตรีถึง2 สมัย สะท้อนว่าบรรทัดฐานในการกล่าวหาแทบไม่แตกต่างไปจากการป้ายสี วันนี้ ข้อกล่าวหาในเรื่องคอมมิวนิสต์ จางคลายไปตามสถานการณ์โลก แต่กลับมีข้อกล่าวหาในเรื่องผู้ก่อการร้ายเข้ามาแทนที่ ตอนแรกก็ระบุลอยๆว่า ในเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายน มีผู้ก่อการร้ายแฝงตัวเข้ามา แต่ต่อมาทั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณ และพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิด เริ่มลงลึกไปในรายละเอียดระบุแกนนำปช.มีคอมมิวนิสต์แฝงตัว และณวันนี้ เริ่มระบายสีแล้วว่าการชุมนุมของนปช.เป็นการก่อการร้าย ยิ่งสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 เชิญบุคคลมาพูดในรายการ ยิ่งทำให้ภาพของผู้ก่อการร้ายเลอะเทอะเลื่อนเปื้อนแทบไม่ต่างไปจากการกล่าวหาเรื่องคอมมิวนิสต์ในอดีต ชมรมวิทยุเสรีมีส่วนในการสังหารหมู่เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 อย่างไร สถานีโทรทัศน์ช่อง 11 และกลุ่มบุคคลที่ได้รับเชิญให้ออกมาแสดงโวหารก็ปฏิบัติภารกิจแทบไม่แตกต่างไปจากที่ชมรมวิทยุเสรีเคยกระทำมาในอดีตเพียงแต่เปลี่ยนจากคอมมิวนิสต์มาเป็นผู้ก่อการร้ายเท่านั้น อันนี้หนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับ ที่สรุปเช่นนี้เขาสรุปนะครับ ที่สรุปเช่นนี้มิได้ปฏิเสธการปฏิบัติตามกฎหมาย มิได้ต่อต้านความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย เพียงแต่ต้องการให้การบังคับใช้กฎหมายดำเนินไปด้วยความรอบคอบสุขุมดำเนินไปด้วยความระมัดระวังอิงอยู่กับข้อเท็จจริงอิงอยู่กับพยานหลักฐานมิใช่กล่าวหาอย่างเลื่อนลอย มิเช่นนั้นความรู้สึกในเรื่องสองมาตรฐานจะยิ่งปรากฏอย่างเด่นชัดและเด่นชัดยิ่งขึ้น ปรบมือให้หนังสือพิมพ์ข่าวสดหน้า6นะครับ เขาเขียนได้ชัดเจน ว่าเรื่องอย่างนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แถมไอ้คนที่นั่งทำเรื่องอย่างนี้เป็นผู้ใหญ่หัวหลักหัวตอแบบนายอนันต์